สวัสดีครับโอมิจัง
ดีค่ะ
ครับ วันนี้พี่จะมีมายากลไพ่มาเล่นให้ดูนะ ไพ่นี้เป็นไพ่ไบซิเคิลสีแดงธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นไพ่ปกติธรรมดานะครับ พี่จะให้โอมิจังเลือกไพ่หนึ่งใบนะครับ ในสำรับพี่จะคลี่ไพ่อย่างเงี้ยนะครับ เลือกใบไหนก็ได้นะครับ ตามชอบเลยโอเค เลือกเสร็จแล้วโอเคพี่จะให้ วาดรูปนะครับ เป็นวาดรูปผลไม้ของหวานของคาวหรืออะไรก็ได้ สักอย่างหนึ่งไปบนหน้าไพ่นะครับ เชิญครับ โอเค เรียบร้อยได้ยังครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่จะตัดไพ่อย่างนี้ แล้วก็เอาวางไว้ ตรงนี้ เอาวางประกบแบบนี้ ไพ่จะอยู่ตรงกลางสำรับเห็นไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ย ผมจังช่วยแบมือมันนิดหนึ่งครับ พี่ขอฝากไพ่เนี้ยไว้จำได้นะว่าเราวาดรูปอะไรลงไปในนี้นะต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ปกติเนี่ย เวลาเราเอาอาหารทิ้งไว้เนี่ย ยิ่งเป็นของหวานอะไรเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มาพิสูจน์ดูไหมโอเคนี่นะครับ มาดู ว่าผมจังเลือกไพ่ ใบไหนตะกี้นะครับปึ๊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 บโอเค อุ้ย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  อุ้ย มด มดครับ นี่ มดเต็มเลยครับ มดขึ้นหลังไพ่ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไพ่ใบที่โอเมจังเลือกหรือไม่นี่ไงครับ เป็นรูปแคนดี้ลูกอมนี่เองครับ โอ้แสดงว่า มันได้กินลูกอมนะครับ มันหวานนะมดมันก็เลยขึ้นอันนี้ช่วยแบมือหน่อยได้ไหมครับ นะ ช่วยแบมือหน่อยทั้งสองข้างเลยโอเคพี่จะเคาะแบบนี้นะครับเคาะแบบนี้นะครับ โอ้โหมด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 หล่นนะครับโอ้ ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้มดก็มาอยู่ที่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ครับ อันนี้นะครับก็คือ Anttack card นะครับไพ่มดขึ้นนะครับ ตอนนี้มดมันอุ๊ย ครับ ถ้าใครสนใจอุปกรณ์ชุดนี้สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ Prostar Magic Shop ครับ มดขึ้นนะครับไพ่ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ